สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ก็วันนี้นะครับผมมาลงที่มหาชัยนะฮะคือวันนี้นะฮะผมจะไปขี่ตรงท่าฉลอมนะครับ ก็ท่าฉลอมก็จะขึ้นเรือข้ามฟากนี่นะฮะ แล้วข้ามไปฝั่งนู้นท่าฉลอมนะครับ คือท่าฉลอมเนี่ยมันจะเป็นเหมือน ติ่งนะครับนะ เข้ามานิดหนึ่งนะ ก็ถ้าเกิดวนรอบท่าฉลอมก็ประมาณ5กิโลได้รอบท่าฉลอมเนี่ยครับก็จะมีวัดนะครับมีร้านอาหารอร่อยอร่อยอยู่รอบๆนะครับนะ คือผมอ่ะเคยพาขี่ตรงมหาชัยแล้วใช่ไหม รอบๆมหาชัยหรือถ้าไปท่าฉลอมก็ไปขึ้นรถไฟเพื่อไปแม่กลอง หรือบางทีก็ใช้ท่าฉลอมเป็นทางผ่านเพื่อไปบางยะแพรกไปหาดบางกระเจ้าอะไรอย่างนี้นะครับนะวันนี้ผมก็เลยคิดว่าแค่วนตรงท่าฉลอมนี่ก็น่าจะได้คลิปหนึ่งแล้วนะฮะก็จะหาอะไรกินรอบๆท่าฉลอมครับก็จะดูวัดดูวาดูแม่น้ำดูอะไรไปเรื่อยนะฮะโอเคครับเรือลำนี้ออกไปแล้วนะฮะ แล้วเรือลำนี้จะเข้านะครับนะ ที่ท่าฉลอมนี่เรือมันแบบว่าไม่ต้องรอนะมันวนไปวนมาอยู่เนี่ยนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราข้ามฝั่งกัน
1 hour later.
โอเคหักอีกแล้วนะฮะ นี่เพิ่งเริ่มคลิปเองนะเนี่ย วันก่อนครับที่ผมไปราชบุรีนะ มันก็ คือขยับมุมกล้องแล้วก็หักอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่วันนั้นอ่ะที่ตอนไปราชบุรีอ่ะคือถ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะเหลือนิดหน่อยอ่ะผมก็เลยตัดจบได้แต่วันนี้เพิ่งเริ่มเองเห็นนิ้วผมไหมครับเนี่ยดำเลยไม่ใช่อะไร เป็นคราบกาวร้อนนะครับนะ ติดยังไงก็เอาไม่อยู่อ่ะเมื่อกี้ผมไปตรงน้ำพุที่มีห้างอยู่นะฮะ ห้างนั้นก็ไม่มีนะครับนะมันมีแต่อุปกรณ์มือถือกับร้าน DIY นะฮะคือเสียเวลาชั่วโมงนึงเนี่ยนะฮะคือไออุปกรณ์อย่างนี้มันเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางไงมันต้องไปร้านแบบว่าที่อยู่ในคลองถมหรือสั่งใน Lazada นะแบบเนี้ยผมเพิ่งหักไปอันหนึ่งคราวที่ไปราชบุรีอ่ะซื้อของถูกไงอันละ80 บาท มันต้องซื้ออีกแบบหนึ่งครับที่มันเป็นอลูมิเนียมนะฮะแบบนั้นจะแบบว่าแข็งแรงนะครับติดไอ้รถคัน Cannondale อ่ะหมุนเท่าไหร่ก็ไม่หักนะครับนะแต่อันนั้นมันแพงชุดหนึ่ง400 กว่าบาทนะ โอเคไม่เป็นไรนะไหนๆก็มามหาชัยแล้วงั้นข้ามไปท่าฉลอมตามเดิมนะครับโอเคไปกัน ทิ้งเลย มางั้นวันนี้ถ่ายคลิปแบบอัตโนมือนะฮะ นี่อัตโนมือ <laughs> ลำบากกูอีก ข้ามมาท่าฉลอมแล้วครับ ต้องขี่ไปถ่ายไปอย่างเงี้ยนะ อัตโนมือครับอัตโนมือ ผมมีจิตวิญญาณ ยูทูบเบอร์ครับต้องถ่ายครับ นะ แม้ไม่เคยถ่ายแบบนี้ก็ตามนะ <laughs> ฝนก็เริ่มปล่อยๆอีกครั้งนะครับ นะ นี่ขี่มือเดียวนะเนี่ย นี่ท่าฉลอมนะ ขี่ถ่ายอย่างนี้ก็ดีนะเพราะอะไรวะ มันได้มุมกล้องแบบว่าจะหมุนไปง่ายกว่าด้วยนะ แต่มันแค่อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะ อย่างที่บอกวนหนึ่งรอบนะครับ วันนี้มาแบบอัตโนมือนะ มันก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ใช่ไหม นี่กุยช่ายทอด นะครับ เนี่ยมาขี่เที่ยวท่าฉลอมก็ดีอะ ผมรู้สึก street art มันเยอะดีอะตามบ้านเรือนเงี้ยนะ นี่ดู นะครับ นี่ฮะ street art สวยๆ นะครับรู้สึกจะแยกต่อไปนะครับนะ จะมีร้านอร่อยอยู่นะครับ เขาบอกเป็นร้านข้าวต้มนะ นี่ก็ลงเจ นี่เห็นไหม ของแล้ว street art เยอะมากนะครับแถวท่าฉลอม เนี่ยตรงไหนก็มี street art นะฮะ ก็ดีวันนี้เป็นการปั่นที่สั้นนะครับนะ แก้ไขสถานการณ์ไปได้ถ้าเป็นวันที่ขี่10 โลนี่ก็ไม่ไหวนะ โอเคครับ ร้านน่าจะอยู่ในซอยเนี่ยนะฮะ ป่ะ แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ แบบได้ขี่แบบ เลือกมุมที่แบบตามใจเราได้อะนะ จะส่องข้างบนก็ได้นะครับ ต่างกับกล้องหน้ารถนะโอเคครับเกือบเลยครับ ร้านนี้ครับร้านตาหวดนะครับนะ ท่าฉลอมตรงนี้วงเวียนท่าฉลอมครับเข้ามาจากวงเวียนนิดเดียวก็ถึง ตรงนี้นะฮะเราเข้าไปกินกัน ขาหมูน้ำแดงนะ จับชาย โอเคครับมากินร้านนี้ครับร้านข้าวต้มเฮียฮวดนะครับ ท่าฉลอมนะฮะ ก็ ร้านนี้เป็นข้าวต้มที่เปิดตอนกลางวันนะครับนะ ใครมากลางคืนไม่ได้กินนะต้องมากลางวัน นะ นี่ครับร้านนี้เมนูแบบจีนๆเลยนะฮะ นี่ขาหมูน้ำแดงนะครับ ไข่เจียวกระเทียมดองนะฮะ ส่วนอันนี้ ปักพงผัดพริกนะครับ นี่เรามาแถวมหาชัยท่าฉลอมนะครับ เรื่องอาหารทะเลไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะแพงนะครับ นะ ที่นี่คือแหล่งนะครับ มาจัดปลากระพงผัดพริกนะครับ ก็คือจะเป็นผัดแบบจีนๆหน่อยนะฮะ อร่อยว่ะ อร่อยจริงๆนะครับร้านนี้ แบบรสชาติแบบโบราณดีอะอย่างเงี้ยหายากนะครับนะคือรสชาติอย่างเงี้ยส่วนมากต้องกินแถวเยาวราชนะครับ นี่ครับไข่เจียวกระเทียมดองครับ หน้าตาอาจจะดูเหมือนไข่เจียวหมูสับอะไรแต่มันข้างในเป็นกระเทียมดองนะครับ นี่นะครับ เจียวกระเทียมดองโคตรอร่อยเลยอะนะฮะ กระเทียมมันจะเปรี้ยวๆ แล้วมาดูเมนูนี้ครับ ขาหมูน้ำแดงครับนี่ครับขาหมูครับโอ้โห สีแดงเลยอะนะฮะ น่าจะอร่อยนะลองชิมดู แล้วก็นี่ครับ น้ำส้มสายชูหน่อย เป็นไงสุดยอดมาก ขาหมูน้ำแดง แต่ผมอะชอบปลานะครับ เนี่ย ปลากระพงโคตรแหลมเลยนะฮะ โอเคเลยร้านนี้อร่อยจริงๆครับนะรสชาติแบบแต้จิ๋วแท้นะผมบอกว่าจะวนรอบท่าฉลอมใช่ไหมครับท่าฉลอมยังมีของอร่อยอย่างอื่นอีกโอเคไปกัน โอเคกินเสร็จแล้วไปกันต่อนะฮะ เดี๋ยว พาไปซอยตรงข้ามเนี่ยนะ ไปดูแม่น้ำนะครับ ถ่ายแบบนี้มันก็ขลุกขลักดีเหมือนกันเนาะ คือมันขี่มือเดียวไง ต้องคอยระวังรถด้วย ขี่ไปก็กลัวกล้องตกเหมือนกันนะเนี่ย ข้างหน้ามีทางริมน้ำนะครับ อ๋อมันเป็นเหมือนท่าเรือนะ ทางไหนมีให้ผมไปผมไปหมดอะนะ มา อ๋อ ทางเลียบเขื่อนนี่เองนะ ออกไปทางตรงนี้ได้นะ เลาะไปตามทาง นี่ครับ มีปลาตีนอยู่ด้วย อาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่ากล้องมันซูมไม่ได้นะครับ กล้องตัวนี้ มีปูนี่ปลาตีนนะ ตรงนั้นปลาตีนอยู่หลายตัวเลยนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ นี่สตรีทอาร์ต อ่ะไป ความจริงไอ้ร้านเมื่อกี้ผมอิ่มแล้วนะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีอีกร้านหนึ่งนะครับนะ เห็นเขาว่าเป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวหนังหมู ไม่รู้อยู่ตรงไหน เมือง ท่าฉลอมก็ สวยดีนะ พูดถึงใช้มือถ่ายเนี่ยโคตรดีเลย ได้เลือกมุมกล้องที่แตกต่างครับ โอเค รู้สึกจะซอยนี้นั่นแหละนะครับ นี่ ซอยข้างศาลเจ้านี่แหละนะฮะ ร้านไหนว่าก๋วยเตี๋ยวอะ สงสัยร้านเนี้ยที่เขาว่ากัน นี่ก๋วยเตี๋ยวเตาฟืน
เกมเหรอ โอ้โหดำปีเนี่ยนะ มันอยากตื้นไงก็ต้องยึดมันก๋วยเตี๋ยวเต้าฟืนใช่ตั้งต้มยำไหม
นี่ครับ ร้านเจ๊เก๋ก๋วยเตี๋ยวเตาฟืน นะ นี่ โฟแห้งนะครับ มา น่ากินเหมือนกันนะ นี่ถ้วยละ35 บาทเองนะเนี่ย ไม่แพงนะนั่นชอบ นี่ครับหมูเด้ง อันนี้ หมูแดงนะครับ ถือว่าราคาไม่แพงครับสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ อร่อยครับลูกชิ้นหมูอร่อยว่ะ กินหมูเด้ง ไม่ใช่หมูเด้งครับมันคือหมูสับทั้งชิ้นเลยนะฮะ ว้าวอร่อยว่ะโอ้ว้าวนี่คือร้านเด็ดของท่าฉลอมเลยสุดยอดมากนี่ครับต่ออีกจานครับ โอ้วันนี้โคตรอิ่มเลยนะกินร้านนั้นแล้วมาร้านนี้ต่อนี่ครับผมชอบเนี่ย นี่คือไข่นะครับ เป็นไข่เจียวซอย อร่อยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะเน้นหนังหมูนะครับ เครื่องเยอะคุ้มมากร้านนี้ ตัวที่ผมชอบที่สุดนะหมูสับนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าหมูเด้งไม่ใช่ครับหมูสับ เอาข้างในก็มีกลิ่นของกระเทียมนิดๆนะฮะอร่อย โอเคไปต่อฮะ พูดตรงๆผมนี่แม่งก็กินอะไรไม่ไหวละ โคตรอิ่มเลยนะฮะ เมื่อกี้ตอนนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็กด Shopee ไปนะฮะไปสั่งซื้อเรียบร้อย เนี่ยเห็นไหม street art นะครับ ตามกำแพงบ้านเลย street art นี่มันมีทั่วท่าฉลอมไปหมดเลย นะ ตรงนั้นก็มี เนี่ยครับบ้านนี้เหมือนเขาเลี้ยงรังนกอ่ะ นี่ตรงนี้ก็ street art เหมือนกัน นี่มีปลานะ ไป ข้างหน้าวัดช่องลมนะแต่เอาจริงๆอย่างที่บอกนะครับผมก็กินอะไรไม่ไหวแล้ว นะ แม่งกิน2 ล้านจุกเลยนะฮะ เห็นมาบอกแล้วศาลเจ้าเยอะ นี่ก็อีกหนึ่งศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้ากวนอูนะฮะตรงนี้ นี่ ก็ยังมีนี่นะฮะ รถ3 ล้อถีบนะครับ ท่าฉลอมเดี๋ยวนี้ street art เยอะครับ หลายบ้านเขา วาด street art ไว้ตรงประตูบ้านอย่างนี้เลยนะฮะ พูดถึงก็ดีอ่ะนะครับนะ แบบถ่ายแบบใช้มือถ่ายเนี่ยผมไม่เคยมีมุมกล้องอย่างนี้เลยนะแบบว่าถ่ายหน้าตัวเองนะครับนะตอนขี่เนี่ย นะ นี่นะครับ อันนี้ถึงแล้ว วัดช่องลมนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ตอนมีขาตั้งกล้องนะครับนะติดรถจักรยาน แม่งเวลามาถ่ายทีไรแม่งติดเนี่ยนะ สันเขื่อนนะครับใช้มือถ่ายอย่างนี้ก็ดีนะครับนะ เห็นวิวแบบ จะเอาขึ้นสูงแค่ไหนก็ได้นะครับนะ จะแพนเป็นมุมไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะ แบบนี้เข้าท่าดีนะ เทคนิคนี้นี่ ต้องเอามาใช้ดัดแปลงบ้างอะแม่งเจ๋งดี นะครับขี่มือเดียวเนี่ย ปลาเข้าวัดช่องลมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มีเรือลอยอังคารนะว้าว ไอ้วัดเนี้ยมาทีไรผมแม่งแบบฟินทุกทีเลย นะเพราะมันเป็นวัดที่แบบ วิวดีวิวสวยอะนะฮะ นี่นะฮะวัดช่องลมนะครับนะ เนี่ยที่เห็นตรงนู้นวัดกกกากนะครับ ออกไปตรงนู้นก็อ่าวไทยแล้วนะครับ วัดบางยาแพรก อันนี้พระแม่แอนนาหรือพระแม่มารีผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับเนี่ยนกนางนวลเห็นไหม โคตรเยอะเลย ดูแล้วก็ฟินนะครับนะ บรรยากาศแบบนี้ สุดยอดเลย เนี่ยนกนางนวลเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วเขาว่า ไม่แน่ใจโบสถ์นี้หรือเปล่านะจะมีแบบว่านกมาทำรังอยู่ในนั้นนะ ผมเคยพาไปดูแล้วเดี๋ยวไปดูอีกรอบไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่ป่ะ โอเคโบสถ์นี้ไงครับที่มีนกมาทำรังนกที่ว่าเป็นนกนางแอ่นนะครับ ไอ้นกนางนวลมันจะอีกชนิดหนึ่งนะครับไอ้นกนางนวลที่มันบินอยู่ตรงแม่น้ำเนี่ยนะฮะโบสถ์นี้นะฮะ แล้วผมหานกนางแอ่นหน่อย นู่นนกนางแอ่น แต่มันไม่บินว่ะ นี่เห็นไหมนกนางแอ่นบินอยู่นี่ นะครับกระพือปีกอยู่ นะฮะนี่ก็อีกตัวหนึ่ง นี่ไงทำรังอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะ นี่ขี้ลงมาด้วยนะครับ นี่ขี้นก นี่เห็นไหมกระพือปีกอยู่นะ นี่ก็มีนะครับ บินออกมาแล้ว ถ่ายไม่ทัน โอเคไปต่อครับ อย่างที่บอกวันนี้ขี่ให้ทั่วท่าฉลอมนะฮะ เดี๋ยวจะไปศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับนะเดี๋ยวข้ามถนนไปตรงเนี้ย นะครับ นี่ครับสถานีรถไฟท่าฉลอมอยู่ตรงนี้ข้าม นะครับ ศาลเจ้าแม่อยู่ตรงไหนอ๋อนั่นไงเจอละ เจ้าแม่กวนอิม นี่วัดช่องลมนะฮะ ส่วนไอ้ตรงร้านตรงนี้มันเป็นตลาดนัดวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ และนี่คือ ทางรถไฟนะครับสถานีท่าฉลอมนะครับ ไปเข้าไปดูพระแม่กวนอิมกัน นะครับ นี่ครับศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ เข้าข้างในกัน ลึกอยู่นะข้างใน เข้าทางนี้จะมีโชค อ้าว ศาลเจ้าแม่กวนอิมจริงฮะ เราก็เดินออก นี่กวนอูนะครับ โอเคนี่ก็ศาลพระแม่กวนอิมใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะวิ่งย้อนกลับไปนะครับ ไปตรงวงเวียนนะ พอตรงวงเวียนถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปก็ คือร้านข้าวต้มที่เรากินเมื่อตอนต้นคลิปอะครับ ไอ้ตรงนี้ คือถนนกลางนะครับนะ มันจะเป็นถนนใหญ่หน่อยนะ คือเส้นนี้เขาจะขับออก พระราม2กันนะฮะ นี่นะฮะ บรรยากาศในเวิ้งท่าฉลอมนะครับ ตรงนี้ CJ นี่เปิดทุกที่เลยนะ โน่นตรงโน้น ตรงโน้นคือวงเวียนนะครับ จากวงเวียนนะครับนะ ตรงไปก็คือท่าเรือนะครับ เราเลี้ยวซ้ายก็สถานีรถไฟบ้านแหลม โรงพยาบาลท่าฉลอมนะ ความจริงเขาว่าร้านอร่อยเยอะเหมือนกันนะครับท่าฉลอม แต่ผมกินไป2ร้านผมก็อิ่มเต็มที่แล้ว นะ โอเค วงเวียนแล้วนะ แต่เราจะขี่เข้าสถานีรถไฟบ้านแหลมนะ ก็มีไก่ทอดอ่ะ นี่ครับ มีปลาขาย ว้าว ว้าว อยู่ตรงข้ามวงเวียนนี่แหละ นะฮะ ยอดเยี่ยม โอเค ป่ะ ครับ มี3ล้อถีบด้วย นะคืออย่างที่บอกวันนี้ขี่ทั่วท่าฉลอมนะครับนะ คือไม่ไปไกลกว่านี้นะครับ อีกอย่างนะครับ ถึงผมขาตั้งกล้องไม่หักนะครับ วันนี้ผมก็ตั้งใจจะ ถ่ายแค่รอบท่าฉลอมอย่างเดียวอยู่แล้วนะ ก็ขี้เกียจไปไกลนะ ก็ขี่รอบหนึ่งมันก็5โล นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่ก็สถานีบ้านแหลมแล้วนะครับ ลาดกาเจเตี้ย อันนี้แดงผัดไทยผมเคยมาถ่ายด้วย นะฮะ อันนี้ท่าเรือที่เราเข้ามา โอเค ต่อไปสถานีรถไฟบ้านแหลมกันเห็นไหม ท่าฉลอมเขาจะแบบ มีอาหารตักแห้งนะครับ นี่ปลาตักแห้งปลาเค็มก็มีปลาอินทรี นะ ฝั่งนี้ลักษณะเป็นอาหารตักแห้งนะครับ ถ้าฝั่งมหาชัย ส่วนมากอาหารสด เพราะเดี๋ยวผมซื้อกะปิดีกว่านะครับกะปิ เคยตาดำแท้ ของดีสมุทรสาคร อยู่ๆนะครับ อยากกินหมูผัดกะปินะครับ วันก่อนไปกินร้านแถววัดใหญ่สว่างอารมณ์แล้วติดใจนะครับนะ ก็ทำไม่ยากนะ ก็ซื้อพริกมาหอมแดง กระเทียมแล้วเอากะปิผัดลงไปนะครับ แล้วก็ใส่หมูแล้วก็คลุกคลุกคลุกไฟแรงๆนะครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว นี่ขี่มาเจอ street art ด้วยฮะ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามวัดเลยนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในวัดหน่อยตรงนี้วัดแหลม ตรงนี้ก็น่าจะวัดแหลมเหมือนกัน ก็เป็นเวิ้งเล็กๆที่น่าสนใจนะครับนะสำหรับคนขี้เกียจปั่นไปไกลนะครับนะ ลงสถานีมหาชัยข้ามเรือมาก็ปั่นเล่นๆได้โอเคอันนี้วัดบ้านแหลมนะครับ เข้าไปกัน ว้าว เป็นวัดเก่าที่เก่าจริงๆนะ กำแพงเป็นกำแพงไม้เลยนะฮะอย่างนี้นะครับ คือบ้านๆดีนะฮะ ดูกระเบื้องสินะ กระเบื้องลายโบราณอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เข้าไปดูต่อนะฮะ นี่วัดบ้านแหลมนะครับ สมเด็จนะครับสมเด็จพระปฐมพระพุทธสิกขีจักรพรรดินะฮะ รู้สึกว่าประตูจะปิดนะครับเข้าไปไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับดูจากตรงนี้ก็ได้ถ่ายรูปจากตรงนี้ก็มองเห็นนะครับเพราะว่าพระก็องค์ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะ ตรงนี้รถผมนะฮะ เนี่ยตรงไปตามทางก็สถานีบ้านแหลมแหละ โอเคปะ ปั่นมือเดียวด้วยผมอะครับ street art นะครับนะสถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับ นี่ ตรงสถานีรถไฟก็ยังมีร้านขายอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้อยู่นะ รถไฟเดี๋ยวนี้เหลือวันละ2 รอบมั้ง ไม่แน่ใจเดี๋ยวเข้าไปดูกันไป ข้ามทางรถไฟมานะครับ ดมกันดมกันโอเค สถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับนี่วาดนานละ ดูก็รู้ว่าสีมันซีดนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ ไปแม่กลองหรือวันละ2 รอบเองเว้ย 4:40อ่ะสมมติถ้าขึ้นรถไฟใช่ไหม จะไปแถวบางโทรันหรือบ้านกาหลงอ่ะนะครับนะคือต้องออกจากเนี้ย นะครับ 10:10ตีไป 10:40นะครับ แล้วกลับมาให้ทัน 4 โมงเย็นนะครับ ก็ตีไป 11 โมงแล้วกัน 11 โมงถึง 4 โมงเย็น 5 ชั่วโมงนะ สถานีบ้านแหลมนะ นี่แผนที่เราไปมาทั่วแล้ววันนี้นะครับ เนี่ยเราเริ่มจากตรงนี้นะครับ เราก็ขี่มาตามเนี้ยนะฮะ อันนี้คือ หอนาฬิกาอาหารแต้จิ๋วอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขี่มานี่นะครับ แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตรงมาเนี่ยนะครับนะ นี่ มาถึงตรงนี้ครับวัดช่องลมนะครับวัดช่องลม อันนี้โบสถ์นักบุญนะครับนะ พระแม่มารีนะฮะ แล้วเราก็ข้ามมาตรงนี้จำได้ไหม นี่คือพระแม่กวนอิม ดูพระแม่กวนอิมเสร็จแล้วก็ ย้อนกลับมานะครับเนี่ย มาตามทางนี่ แล้วก็มาเข้านี่ครับวัดเมื่อกี้นี่ครับวัดบ้านแหลม นะครับแล้วก็มาสุดที่เบอร์1นี่ครับสถานีบ้านแหลม ใครอยากมาเที่ยวท่าฉลอมนะครับเนี่ย มีที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าไปทั่วแหละวันนี้ถึงไม่มี ขาตั้งกล้องนะครับนะ ก็มาดันหักซะได้นะครับแต่ผมก็แก้ไขสถานการณ์ได้นะครับนะ โดยการใช้มือถ่ายนี่แหละอัตโนมือเนี่ยนะครับนะพอเปลี่ยนมาใช้มือนะครับได้เห็นมุมหลายๆมุมนะครับ คือใช้มือถ่ายมันก็ดีเหมือนกันตรงที่ว่ามันสามารถหมุนกล้องได้ดังใจนะครับนะ ขยับกล้องขึ้นข้างบนหรือลงล่างได้หมดนะฮะนี่ครับ เป็นไง นะฮะ ตรงนั้นฝั่งมหาชัยนะครับนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปดีกว่านะครับนะผมก็ขี่รอบท่าฉลอมแล้ววันนี้ ก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ